แจ้งปริญญาเอกหมอเกศไม่เน้นเรียนเน้นส่งรายงาน วิทยานิพนธ์ เทียบเกรด ทนายเดชานัดแถลงข่าวเคลียร์ปมวุฒิการศึกษาปลอมแพทย์หญิงเกศแต่เจ้าตัวดอดหนีอ้างป่วยหนักเครียดถูกบูลลี่ด้านอาจารย์ที่ปรึกษาโดดป้องจบจริงวุฒิวุฒิจริงจากการเทียบโอนไม่ต้องเรียนโยนมหาวิทยาเคลียร์ใบอนุญาตเองขณะเดชายืนยันไม่ผิดกฎหมายเพราะเป็นศาสตราจารย์ที่สหรัฐแค่ไทยไม่รับรองย้อนถามใครเข้าใจผิดจ่อฟ้องสามรายนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์พร้อมด้วยดรสุขุมพงษ์ชานุวงศ์และดรณัฐวัฒน์จันโทรธรที่ปรึกษาของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชนและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามที่ได้รับเลือกเป็นสวกลุ่มที่ สิบเก้า โดยมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงประเด็นที่มีกระแสข่าวว่าวุฒิการศึกษาปริญญาเอกของหมอเกศเป็นวุฒิปลอมดรสุขุมพงศ์อธิบายยืนยันว่า California University เป็นมหาลัยที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันกับที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วุฒิการศึกษามาซึ่งตนได้ทำหนังสือชี้แจงกรณีนี้ถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาแล้วและไม่ติดใจคณะกรรมาธิการยกเลิกการบินไปตรวจสอบที่สหรัฐอเมริกาจากนั้นได้โชว์เอกสารเอกและใบปริญญาของแพทย์หญิงเกศกมลพร้อมกล่าวว่านี่เป็นเอกสารรับรองว่ามหาวิทยาลัยดังกล่าวได้จดทะเบียนกับกระทรวงศึกษาธิการว่าเป็นมหาวิทยาลัยประเมินเกรดปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกหรือเทียบเท่ารูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบ Worldwide มีการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาส่วนระดับมหาวิทยาลัยไม่มีการเรียนการสอนเน้นการส่งรายงานและทำวิทยานิพนธ์เพื่อประเมินเทียบเกรด โดยหมอเกศทำวิทยานิพนธ์หลายเรื่องทั้งแบบวิจัยเดี่ยวและงานกลุ่ม มีการลงตีพิมพ์งานวิจัยในออนไลน์ผ่านเว็บไซต์สกอปัดซึ่งหมอเกศไม่ต้องเดินทางไปเรียนในห้องเรียนของมหาวิทยาลัยรวมถึงไม่ต้องเรียนออนไลน์ด้วย สำหรับปริญญาเอกของหมอเกศได้รับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ในใบปริญญา มีลายเซ็นของเทศมณฑลเจนเจส และมีการประทับตรากระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีหนังสือที่รับรองจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาประจำรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นเครื่องยืนยันว่าจบการศึกษาจริงไม่ใช่ปริญญาปลอม สำหรับประเด็นเรื่องที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีการแชร์ภาพว่าเป็นมหาวิทยาลัยห้องแถวเป็นเพียงตึกอธิการบดีส่วนมหาวิทยาลัยอยู่ห่างจากตึกดังกล่าวไป หกสิบ กิโลเมตร ลักษณะเป็นทาวเวอร์อยู่ในเมืองเออร์ไวน์รัฐแคลิฟอร์เนียไม่ได้อยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจากข้อมูล California University ไม่ได้จดทะเบียนเป็นมหาวิทยาลัยเป็นแค่สถาบันระดับเกรด เก้า ถึง สิบสอง หรือระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายเท่านั้นทางกระทรวงศึกษาของสหรัฐอเมริกาจึงมีคำสั่งห้ามไม่ให้ใช้คำต่อท้ายว่า University แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าหลักฐานที่นำมาถูกต้องดารสุขุมพงศ์บอกว่าทุกวันนี้ยังมีป้ายติดอยู่ที่ตึกอธิการบดีว่า California University รวมถึงในเอกสารก็ยังเขียนชื่อนี้อยู่ถ้าจะผิดก็ต้องผิดที่สถาบันไม่ได้ผิดที่คนไทยของเราพร้อมยืนยันว่าจดทะเบียนจริงๆแต่อาจจะเป็นแค่ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาส่วนระดับปริญญาใช้วิธีการเทียบประเมินซึ่งเป็นเอกชนไม่อยู่ในระบบขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามจะให้เปิดงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ของแพทย์หญิงเกศกมลที่ใช้ในการเทียบเกรดรับวุฒิปริญญาเอกปรากฏว่าพยายามค้นหาในเว็บไซต์แล้วไม่ขึ้นมีแค่บทความที่เพิ่งลงเว็บไซต์ ไซขีดอาร์ ดอท เน็ต ซึ่งลงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาส่วนวิทยานิพนธ์ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่หมอเกศใช้เทียบเกรดค้นหาไม่เจอรวมถึงไม่มีต้นฉบับมายืนยันกับสื่อมวลชนซึ่งส่วนนี้ยังเป็นข้อสงสัยด้านทนายเดชาบอกว่าขณะนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นทนายความของแพทย์หญิงเกศกมลแล้วหลังจากนี้จะมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทสามคนเป็นนักวิชาการสองคนและนักร้องเรียนหิวแสงหนึ่งคนแต่ไม่ขอเปิดเผยรายชื่อตอนนี้ส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องอาวุธการศึกษาปลอมไม่ใช่หน้าที่ของแพทย์หญิงเกศกมลที่ต้องชี้แจงแต่เป็นหน้าที่ของผู้ที่สงสัยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเองและพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นการกระทำความผิดหรือไม่ส่วนคำว่าศาสตราจารย์ที่เป็นดราม่าทนายเดชามองว่าเป็นเรื่องในสหรัฐอเมริกาไม่เกี่ยวกับไทยซึ่งการนำวุฒิการศึกษาดังกล่าวมาสมัครสอบ ไม่ถือว่าผิดกฎหมายเพราะไม่มีการตั้งเกณฑ์กำหนดเรื่องวุฒิการศึกษาขั้นพื้นฐานและเอกสารทุกอย่างตรวจสอบแล้วก็พบว่าไม่เป็นเอกสารเท็จเป็นของจริงทั้งหมดส่วนข้อความที่ใส่ลงไปในใบสอสามที่มีการแนะนำว่าเป็นศาสตราจารย์นั้นเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่ทนายเดชากล่าวว่าเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงในสหรัฐอเมริกาแม้ไม่ได้รับรองในประเทศไทยแต่ก็เป็นศาสตราจารย์มหาลัยขาแม้มาใช้ในไทยก็ไม่มีความผิดอะไรจะย้อนถามว่าผู้ที่เลือกเข้าใจผิดอะไร ส่วนจะเป็นการเขียนให้เวอร์ขึ้นมาก็เป็นความเข้าใจเองของผู้ที่เลือกไม่ได้เขียนว่าเป็นศาสตราจารย์ในประเทศไทยที่ได้รับการโปรดเกล้าส่วนประเด็นการใช้วุฒิการศึกษาแนบสมัครสมาชิกวุฒิสภาดรณัฐวัฒน์บอกว่าเบื้องต้นได้แนะนำว่าไม่ต้องใส่วุฒิการศึกษานี้แต่ทางหมอเกศต้องการใส่ละงอในใบสมัครตัวเองจึงได้ส่งหนังสือสอบถามไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วและได้คำตอบรับว่าสามารถใส่ได้ในหัวข้อที่สามเรื่องของประสบการณ์ถืออว่าการยื่นวุฒิการศึกษาครั้งนี้ไม่ผิดกฎยอมรับว่าสภาพจิตใจของหมอเกศตอนนี้ทุกข์ใจกับการถูกบุลลี่กินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายอ่อนแอซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้ไม่สามารถมาแถลงข่าวได้แต่ยืนยันว่าไม่ถอดใจถึงขนาดลาออกจากสว ส่วนของแพทย์หญิงเกศกมลวันนี้เดินทางมาที่สำนักงานทนายคลายทุกข์แต่ไม่ได้ลงมาแถลงข่าวด้วยซึ่งขณะที่กำลังแถลงข่าวอยู่พบว่าแพทย์หญิงเกศกมลได้หนีขึ้นรถกลับโดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชน